เออ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาต้มไก่นะครับ อะไรเนี่ย
เอา
ไหนดูไม้หน่อยดิ สื่อไหนเนี่ย
อย่าทำร้ายผม
สื่อไหนเนี่ย
นะครับทำอะไรครับเสี่ยบอลทำอะไรอย่าทำร้ายผม
สื่อไหนเนี่ยเอามาดูก่อน
อย่าอย่าทำร้ายผม อย่าทำร้ายผม
เออ
อย่าทำร้ายผม
สื่อไหนเนี่ย โอ้
เสี่ยบอลทำอะไรครับ
อ่าต้มไก่ ไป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 เลยไม่ต้องมาถ่ายผม คุณได้อนุญาตหรือยังเนี่ย ใครอนุญาตให้ถ่ายผมเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมา <laughs> จะพามาดูบอลกุ๊กกูนะครับทำกับข้าวให้เรากินนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นพิธีกรช่องบอลกุ๊กกูหนึ่งวัน มาดูว่าบอลกุ๊กกูจะทำอะไรให้เรากินเดี๋ยวผมไปขออนุญาตซื้อวัตถุดิบก่อนนะครับ ไป
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาต้มไก่นะครับ อะไรเนี่ย
เอา
ไหนดูไม้หน่อยดิ สื่อไหนเนี่ย
อย่าทำร้ายผม
สื่อไหนเนี่ย
นะครับทำอะไรครับเสี่ยบอลทำอะไรอย่าทำร้ายผม
สื่อไหนเนี่ยเอามาดูก่อน
อย่าอย่าทำร้ายผม อย่าทำร้ายผม
เออ
อย่าทำร้ายผม
สื่อไหนเนี่ย โอ
เสี่ยบอลทำอะไรครับ
้ อ่าต้มไก่ ไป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 เลยไม่ต้องมาถ่ายผม คุณได้อนุญาตหรือยังเนี่ย ใครอนุญาตให้ถ่ายผมเนี่ย เยอะ อ่ะต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่เด้อ ผมไม่อนุญาตให้ถ่าย
เขาไม่ให้คุณถ่ายคุณไปก่อนคุณออกไปก่อน
เดี๋ยวผมไป ตามหาลุง ผมไม่อนุญาตให้ถ่าย ไม่ต้องถ่ายผมครับผม ใส่ไก่ลงไปละ รอให้มันเปื่อยแล้วค่อยปรุง ครับ ดีลงไป นิดหน่อย ปรุงอีกหน่อยครับเติมนัว ชูรส หน่อยหนึ่ง ปลานี้น้อยครับให้เป็นกลิ่นหอมรสชาติน้ำปลา ครับผม หัวผักลง เพิ่มความหอม เพิ่มความหวาน อันนี้ไว้ใส่ที่หลังนะครับ ครับผมเดี๋ยวใส่เกลือ เกลือกับเป็นเกลือทะเลสดจาก สมุทรสาครนะครับ เกลือทะเลสดจากสมุทรสาคร ไม่มีโควิด
อ่านน้องอ่านอ่าน
ปิดไว้ให้มันเปื่อย ปิดไว้
ถ้าเบิ้งเนาะ
ครับผม เดี๋ยวก็เหลือ ให้มันเปื่อยแล้วก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็ พริกทอด
จบ สำนั่นนะ
แล้วก็ใส่ผักแล้วก็ สามารถ กินได้เลยนะครับ
อืม
ครับผมเดี๋ยวไปชมตอน
แล้ว
แล้วเลยครับตอนใส่พริกใส่อันนี้เลยเดี๋ยวรอมันเปื่อยก่อนครับ
อืม
เนี่ยหอมผักชีใส่แล้ว อ่ะตักเสิร์ฟได้เลยให้ชิมเบิ่ง ว่าแซ่บบ่มันบ่แซ่บสิได้สาดทิม สาดเท่านั้นตัวถ้าไปล้างมาต้มไม่มีไผกินดอก
โอ้ย น่ากินน่ากิน
ไม่น่ากิน
น่ากินไหมหนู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 ว่าน่ากินไหม
ไม่น่ากิน
โง่
ตายแล้ว ไม่ต้องเลี้ยงอะไรทั้งนั้นกินเป็ด
บอก เด็กมันใจหัวแล้วโอเค
ไป ไปเฮียนเลยเด้อไปเฮียนเลยเด้อ
หนีเด้อ
ยังไม่ทัน
กำนันมาเอิ้นลูกเจ้าเมื่อบ้าน
หนูยังไม่ทันชิมเลยจะรู้ได้ไงว่าอร่อย
เออ
หน้าดูหน้าตาดูดิ
น้องเบลน้องเบลว่าอร่อยไหมน้องเบล
ไม่เกี่ยวกับหน้าตา
มาชิมก่อน
หนูกินเผ็ดไม่ได้
อ๋อ
เด้อโอ้
กินเผ็ดไม่ได้
อย่าหันมาหาหนูได้ไหม อย่าหาหนู
โอเค
แม่
เดี๋ยวเอาต้ม
ครับผม
ปิดคลิปเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ครับผม